วันนี้อากาศดีจ้ะพี่น้อง นิกก็เลยมาย่างออกกำลังกายจ้ะ นำป่าที่เฮาเคยมาหาเห็ดนั่นล่ะ แล้วค่อยกลับไปนั่งคุยกันเนาะ ว่าเฮาสิเอาเรื่องหยังมาเว้ามื้อนี้ แต่ก่อนสิไปเว้ากัน ฟังเสียงหืดเสียงเซา โดนๆ มาย่างเทื่อพี่น้อง แต่ว่าก็ได้บรรยากาศขนาดจ้ะ ย่างเล่นในป่าเนาะค่ะเนาะ วิวธรรมชาติบรรยากาศ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ทั้งใกล้ทั้งไกลเนาะค่ะเนาะ ทั้งไทยทั้งลาว เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นกะกราบขอบคุณ FC แล้วก็แฟนคลับเนาะค่ะเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้นิกด้วยดีเสมอมา ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ กะขอบคุณหลายๆ แล้วกะช่วงนี้ก็อย่างที่เรารู้นะคะเนาะ ข่าวสงครามเฮาก็มีมา นิกก็เป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราพูดได้ไหม ก็ขอพูดแค่ว่าเป็นกำลังใจให้เพื่อนร่วมโลกด้วยกัน ถึงแม้เราจะต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา ต่างประเทศ แต่กะบ่อยากให้มีเรื่องเลวร้ายอิหยังเกิดขึ้นกับผู้ใดเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้นิกกะมานั่งอยู่หม่องเก่ากับคลิปที่แล้ว ที่เว้าเกี่ยวกับประกันบ้านกับนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เป็นคนขายประกันเด้อ แต่ว่ากะประสบการณ์นิดๆ หน่อยๆ มาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ ก็อย่างที่นิกพูด ช่องของนิกเป็นช่องไลฟ์สไตล์เมียฝรั่งในต่างแดน หรือว่าวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เมียฝรั่งในต่างแดนก็ไม่ได้มีชีวิตเหมือนกันเสมอไปเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นนิกก็ขอกราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะค่ะ บ่ได้ตีรวมผู้ใดเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็เมียฝรั่งอยู่ต่างประเทศกับอยู่บ้านเฮามันเป็นหยังคือมีคำเว้าคำถามว่า เมียฝรั่งอยู่เมืองนอกเป็นหยังคือต้องทำงาน ก็ได้เฮ็ดคลิปไปแล้ว เมียฝรั่งอยู่เมืองนอกแต่ละคนเว้ามาคือตาเหลือโตนแท้ คือตาลำบากคักแท้ คันลำบากจั่งซั้นไปอยู่เฮ็ดหยัง คือบ่กลับมาอยู่บ้าน เห็นบ่เมียฝรั่งผู้นั้นผู้นี้เขาอยู่บ้านเขาบ่เฮ็ดหยัง เขาแต่งโต เขาไปหาขับรถกินข้าวนอกบ้านทุกมื้อ เขามีคนทำความสะอาดบ้าน เขานั่นเขานี่ เป็นข้อวิพากษ์ หรือหยังก็เป็นข้อเปรียบเทียบกันเนาะค่ะเนาะ นิกก็เลยอยากออกมาเว้า อยากออกมาอธิบายในคำว่าเมียฝรั่ง เมียฝรั่ง ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนก็คือนิกเว้าเนาะค่ะเนาะ การที่เมียฝรั่งมาอยู่เมืองนอก ก็บ่ทุกคนที่เพิ่นลำบาก ก็บ่ทุกคนที่เพิ่นได้เฮ็ดงาน ก็ไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่าสบายเสมอไป แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่ว่าสามีให้ไปทำงาน บางคนเขาก็อยากไปทำเอง เพื่อที่จะสร้างฐานะหาเงินเองความสบายใจในการใช้เงิน นิกอยากให้ ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ใช้คำว่าทุกคนทุกคนที่มีคำถาม แบบที่นิกพูดมาว่าทำไมเมียฝรั่งเมืองนอกกับเมียฝรั่งเมืองไทยไม่เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ตีรวมคนไทยทั้งประเทศเนาะค่ะหรือว่าทั่วไป อันนี้สำหรับคนที่มี คำถามหรือว่ามี ความคิดเห็น แบบนี้ ว่าเมียฝรั่งเมืองนอกเป็นตาลำบาก เมียฝรั่งเมืองไทยสำบายแท้ หนึ่ง ชีวิตความเป็นอยู่เมืองไทยกับต่างประเทศ ค่าครองชีพมันห่างกันคนละโยชน์พี่น้อง เมืองนอกเมืองไทย เนาะค่ะเนาะเมืองนอก ค่าใช้จ่ายแพงสอง บางคนเข้ามาแล้วก็คือนี่ว่า สามีจ่ายทุกอย่างสามีส่งทุกอย่างที่เมืองไทยแต่เขา เป็นคนที่กระตือรือร้นเป็นคนที่อยากมีเงินเอง อยากสร้างฐานะเอง ชีวิตครอบครัวช่วยกัน เนาะค่ะ บางคนหาได้เท่าใดสามีเขาก็บ่ได้ยุ่งนำเจ้าจะไปเฮ็ดหยังเจ้าก็ไปเฮ็ดติล่ะแม่นบ่ล่ะ บางคนเข้ามาเขาไม่ต้องทำอะไร สามีก็ส่งให้ทุกอย่าง แต่ บางคน ก็ลำบากอีหลี อันนี้เป็นเพราะบุญวาสนาพี่น้อง นิกถึงอยากมาฮอดข้อนี้บุญวาสนาไม่ว่าคุณจะแต่งงานกับฝรั่งหรือกับคนไทยหรือคนชนชาติไหนเชื้อชาติไหนนิกว่ามันอยู่กับบุญวาสนา คนที่แต่งงานกับ ชายไทยบ้านเราเขาสุขสบายบ่ต้องเฮ็ดหยังก็มีรถงามๆขี่มีบ้านสวยๆอยู่ก็มีบ้านมีเข้าห้างกินข้าวทุกอย่างค่ะพี่น้องนิกว่าชีวิตคนเรา มันคือกันนี่แหละแล้ว แม้แต่ฝรั่งแต่งงานกับฝรั่ง ยกตัวอย่างประเทศอังกฤษนี่ฝรั่งอังกฤษแต่งกับฝรั่งอังกฤษเขาก็ยังต้องทำงานกับพี่น้อง เพราะฉะนั้น เราเป็นคนมาอยู่บ้านเขาเฮาได้เฮ็ดงานนี่ ก็ถือว่าบุญแล้วถือว่าเฮานี่เป็นคนมีความสามารถแล้วไม่ว่าจะการงานหน้าที่ไหนยังไง ส่วนมากก็สิว่าเอาเป็นเมียฝรั่งเป็นมาดามไปอยู่เมืองนอกกะด้อกะเดี้ยก็เฮ็ดอยู่ติงานจังสัน เงินนะคะพี่น้องเงินเงินเนาะค่ะแม้แต่คนเจ้าของประเทศเขาเองแท้ๆเขาก็ยังทำ แม่นบ่ อันนี้ก็บ่ได้ไปบังคับไผว่าไผสิเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานแต่ว่าอยากเอามาอธิบายทั่วไปว่า เมียฝรั่งมาดามเมืองนอกนี่ ทำไมต้องทำงาน หนึ่งทำเพราะว่าเราอยากมีเงินเก็บเงินกำเป็นของเจ้าของอยากส่งเมียบ้านอยากซอยพี่ซอยน้องก็ได้เฮ็ดพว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 ดเงินตัวเอง มันสบายแล้วอย่างที่นิกเคยพูดไปแล้วในวิดีโอ ถ้าเรามาอยู่เมืองนอกเราทำงาน เราก็ได้มีเครดิตเป็นชื่อเป็นนามสกุลเป็นตัวของเราเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่กลัว เราอยู่ในบ้านเราไม่ได้ออกไปเรียนรู้สังคมข้างนอก ถ้าอยู่เป็นแม่บ้านอยู่บ้านก็บ้านเพื่อน คนไทยหรือว่าจังสันจังสี่ก็สังคมอันนี้ก็แล้วแต่บ่ตีรวมเลยแต่ไผสิเลือกไลฟ์สไตล์อยากจะเป็น แต่การที่ได้ทำงานอย่างน้อยๆเราก็ได้ศึกษาเรียนรู้ชีวิตการทำงานของประเทศนั้นๆได้หูจักหมู่จักพวก ได้เงิน ได้เงินแล้วก็ได้เครดิตเป็นของเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง คือ คนที่มองเราที่เขาไม่ได้มาอยู่จุดตรงเนี้ยเขาจะว่าลำบาก การอยู่การกินคือกันพี่น้องคันเฮาบอกว่าอัน กินแล้วกินเหลือเมื่อวานนี่ล่ะเอ้าเมื่อกินเหลือเมื่อวานก็เอามาอุ่นกินเอ้า อากาศที่ต่างประเทศ กับอากาศอยู่บ้านเฮาอากาศอยู่บ้านเฮาแม่นสิใส่ตู้เย็นไว้บางเทื่อมันก็ยังบูด แล้วการเก็บรักษาอาหารมันก็แตกต่างกันอากาศเมืองนอกมันเย็นพี่น้องแม่นบ่ใส่ตู้เย็น มันก็บ่บูดบ่เน่า นะคะเนาะบ่แม่นประหยัดบ่แม่นว่าบ่มีเงินซื้อกินบ่สิได้แนวกินก็ใส่ตู้ไว้แช่ตู้ไว้เอ้ยกินแนวกินจนว่าแข็งคือน้ำแข็งก็เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอันนี้มันไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะก็ แยกไปเนาะแยกไปพี่น้องอันมื้อนี้ยายนิกมาหยังสูตรนี่ว่าติ <laughs> อยากจะมา อธิบายให้ฟังว่าเพราะว่า นิกนี่มีน้องๆคุยหลังไมค์ด้วยเยอะเนาะค่ะเนาะบางคนเขาก็ รู้หมดล่ะค่ะว่า เมืองนอกมันเป็นจังใดแต่บางคน เขาก็ไม่รู้เนาะค่ะเนาะเขาก็มาถาม ก็เลยได้ไอเดียนิกก็เลยได้คอนเทนต์มาบอกให้ฟังแบบว่าคือคนที่เขายังอยู่เมืองไทยบางคนเขาเจ้าก็จะมองแบบว่าแค่แบบว่าเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทยแล้วเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทยมันก็มีสองแบบ แบบหนึ่งคือเพิ่นมาอยู่เมืองนอกเรียบร้อยแล้ว หรือว่าเคยมาแล้วมาอยู่นำแฟนมาเที่ยวมาหยังมาเห็นชีวิตความเป็นอยู่จริงๆแล้วเพิ่นกลับไปอยู่บ้านเฮา ก็จะมีว่าโอ้มันกลับมาอยู่บ้านมันขี้ถี่มันบ่เอาพี่เอาน้องมัน อันนั้นอันนี้เพราะว่า เพิ่นมาอยู่แล้วเพิ่นมาเห็นชีวิตจริงๆ การเป็นอยู่ที่แท้จริงในต่างประเทศแล้วบัดที่นี่ อันแบบหนึ่งที่อยู่เมียฝรั่งอยู่บ้านเฮายังไม่เคยมา มีตั้งแต่แฟนไปหา หรือว่าแฟนเขาไปอยู่นำ แล้วอยู่ บ่ได้อยู่ในย่านแบบว่ากรุงเทพหรือว่า ภูเก็ตสมุยเนาะค่ะเนาะ แล้วมีบ้านซื้อสดอยู่แล้วค่าใช้จ่ายมันก็แตกต่างกันแบบพี่นี่พี่น้อง ยกตัวอย่าง ไปสระผมที่บ้านเราอันนี้นิกบ่ไปเปรียบในร้านหรูหราชื่อเสียงดังๆเนาะนิกเปรียบแบบว่าสมมุติว่าเมียฝรั่งที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่แถวบ้านนิกนี่แหละไปบ่ต้องออกมาไกลไปสระผมร้าน ตีไว้สระไดรีด400อบไอน้ำอีหยังเสียซี่500ไป อยู่นี่มันบ่ได้เด้บัดที่นี่พี่น้อง ผู้ใดสิกล้าไปเข้า ทุกอาทิตย์หรือว่าทุก2อาทิตย์หรือว่าทุกเดือนล่ะแม่นบ่ล่ะ อยู่นี่สระได อย่างต่ำๆก็คิดเป็นบ้านเฮาก็2-3 พัน จากที่บ้านเรา500อยู่นี่2-3 พัน มันก็เลยเป็นการที่แบบว่า คนที่เขากำลังจีบ หรือว่ามองหาสามีฝรั่งอยู่เนี่ย ว้ายเมียฝรั่ง ไผสิบ่อยากได้ผัวฝรั่งแม่นบ่เพราะหยังว่าติเบิ่งแหน่เมียฝรั่งเขาเจ้าแหม เขาเจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยัง เขาเจ้าแต่งโตงามๆเขาเจ้าไปเข้าร้านเฮ็ดเล็บเฮ็ดผมเขาเจ้าไปเข้าร้านนวดเขาเจ้าไปซื้อของห้างเขาเจ้าไปกินข้าวเขาเจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยังผัวเขาเจ้าส่งเงินให้ ผัวเขาเจ้ามาหา มันจะเป็นอย่างนี้พี่น้อง แต่บัดที่นี่แต่หยังว่าติ อันนี้คือ ค่าใช้จ่ายก็คือนิกว่าสมมุติว่า สามีเขาส่งให้เดือนละ 20,000แม่นบ่ บ้านก็มีอยู่แล้วน้ำไฟ สิเท่าใดเองแม่นบ่เปิดแอร์ทุกมื้อตีไว้5,000ค่ากับข้าวกับอะไรซื้ออยู่ซื้อกิน แต่นี่คิดว่าค่าครองชีพตอนนี้เงินอังกฤษมันก็ ลดลงหลายเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องระวังการใช้จ่ายคือเก่าล่ะค่ะแต่ว่าคนที่บ่ได้เข้ามาอยู่ในจุดที่แบบว่า ชีวิตจริงๆน่ะ ก็จะเป็นการที่แบบว่าอุ้ยเนาะเขาเจ้าจะแม่นสำบายเนาะอุ้ยเขาเจ้าจะแม่นบ่อึดเงินเนาะอุ้ยคันแม่นเขาเจ้ารวยเนาะ แต่ชีวิตจริงๆที่คุณต้องเรียนรู้ มันก็บ่แม่นว่าเมียฝรั่งจนหรือว่าเมียฝรั่งรวยเสมอไปนะคะ บางคนเขาเจ้าก็รวยอีหลีนั่นล่ะพี่น้องบางคนเขาเจ้าก็บ่อึดบ่อยากผัวส่งให้เดือนเป็นแสนสองแสนเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ใช้คำว่าจ๋อปากครอบหัวก็กินบ่เบิดแต่ว่า บางคนต่อให้แฟนให้เยอะขนาดไหนรวยขนาดไหน ก็ไม่มีอะไรสักอย่างก็มี เพราะหยังก็ไปคิดเอาเองแม่นบ่พี่น้อง ก็เลย พอหลังจากได้คุยกับน้องๆหลายๆคนเนาะค่ะช่วงนี้นี่ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดดอกค่ะก็ยุ่งยากหลายๆอย่างคือคลิปว่างหันเว้าแล้วเกี่ยวกับเอกสารบ้านช่องมื้อนี้ก็เลยพอเฮ็ดคลิปที่แล้วแล้วก็เลยมาเว้าเรื่องนี้นำกันนะคือความเป็นอยู่ ของเมียฝรั่งในต่างแดนกับเมียฝรั่งอยู่บ้านเฮามันคนละอย่างกันเนาะค่ะเนาะอย่าไปมองคือกันแล้วก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบเมียฝรั่งที่อยู่ต่างแดนเขาเจ้าบ่ต้องลำบากบ่ต้องเฮ็ดอีหยังก็มีคนที่เพิ่นโชคดีบุญวาสนามีคนมาทำความสะอาดบ้านอีหยังให้ก็มีแต่ส่วนมากแล้ว แม้แต่ฝรั่งที่เขารวยจริงๆเขาก็บ่จ้างหรอกค่ะคนทำความสะอาดบ้านเขาก็เฮ็ดเองค่ะเขาก็เฮ็ดเอง แล้วอาชีพการงานของฝรั่งเนาะค่ะเนาะมันก็มีทุกแบบอย่างแหละจ้ะก็มีน้องๆมันก็ถามว่าแฟนหนูทำงานอันนี้เงินเดือนจะประมาณเท่าไหร่คะหนูจะสบายไหมคะเขาบอกว่าหนูไปแล้วหนูไม่ต้องทำงานเขาเลี้ยงหนูได้จั่งซั้นจั่งซี้นิกก็เลยบอกว่าคำว่าเลี้ยงได้เนี่ยเขาเลี้ยงแบบไหน เลี้ยงแค่อาหารแล้วก็ที่อยู่หรือเปล่ามีเงินให้ใช้เจ้ามีภาระอยู่บ้านบ่เขาบวกเงินภาระทางบ้านให้เจ้าไป นี่แหละ แต่บางคนคุยแล้ว สามีรับผิดชอบให้หมดแต่เขาก็ยังทำงาน เพราะว่าอะไร เพิ่มไงคะพี่น้องเพิ่มเงินให้เจ้าของไงมาแล้วแม่นบ่ที่นี่ ค่าแรงถ้าคิดไปกับค่าแรงบ้านเฮาทำที่นี่วันหนึ่งมันก็ได้บักหลายแม่นบ่ล่ะผู้ใดสิบ่อยากเฮ็ดถามว่างานมันลำบากไหมทำความสะอาดซูเปอร์มาร์เก็ตเอาของขึ้นชงขึ้น shelf คนประเทศเขาแท้ๆเขาก็เฮ็ดเพราะฉะนั้นเราอย่ามามองกันว่าเมียฝรั่งทำไมต้องไปทำงานอันนั้น เมียฝรั่งทำไมต้องไปทำงานอันนี้ทำไมไม่ได้นั่งเป็นมาดามอยู่ที่บ้าน มันไม่เสมอไปหรอกค่ะพี่น้อง มันอยู่ที่คน มันอยู่ที่คน อันนี้นี่มาเว้านี่ก็บ่อยากเจอดราม่าอีหยังเนาะค่ะเนาะก็คือไลฟ์สไตล์ไผมันเด้อเมียฝรั่งทั้งหลายจ๋าเจ้าอยากนั่งขาไกวแหนงจับแก้วไวน์แต่งโตวออกกินข้าวนอกบ้าน ทุกมื้อมันก็เรื่องของเจ้า แต่ว่าอันนี้ที่เอาออกมาเว้าคลิปนี้ก็คือ มันมีคนถามมาว่าเอาเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกให้ย้ำอีกซะไปเบิ่งไปเว้าหรือว่าเห็นผู้ใดมาก็มีแต่ว่าลำบากมีแต่อันนั้นอันนี้แท้โอ้ยเห็นเมียฝรั่งเขาเจ้าอยู่อั่นเมืองไทยเนาะเมืองแน่เขาเจ้าจั่งซั้นจั่งซี้แหมจ้าก็เลยเอาออกมาเว้ามาอธิบายให้ฟังนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ได้กะขอฝากไว้เป็นข้อคิดนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่มาคุยกันหลังไมค์พี่ก็ยินดีที่จะเป็นเพื่อนคุย แต่สไตล์ของพี่ก็คืออย่างที่พี่พูดว่า ไม่ว่าคุณจะแต่งงานมากับสามีร่ำรวยขนาดไหนหรือว่ายากจนหรือว่าจั่งใดก็ซ่าง อันหนึ่งที่อยากจะให้รู้ไว้คันเขาทุกข์เขาบ่สามารถรับรองคุณมาอยู่นี่ได้ดอกจ้า เนาะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่จะไม่มีคำว่าจวย <laughs> หรือจวยว่ารวยหรือจนเนาะค่ะเนาะอยู่ที่นี่อยากให้คิดว่าความสุข มีอยู่มีกินบ่ได้เดือดร้อนไผมีรับผิดชอบภาระหน้าที่ของตัวเองก็พอแล้ว คำว่ารวยว่าจนทุกคนก็อยากรวยทั้งนั้นเลยค่ะแต่ว่า รวยนี่เท่าไหร่ถึงจะรวยจนแบบไหนเนาะค่ะเนาะก็อยากให้คิดกันเอาเอง แต่ที่สำคัญที่สุด ก่อนที่เราจะมาก็ให้ฮู้ ว่าเฮามาด้วยหยังเฮามาแบบใดเฮามาด้วยความรักเฮาเพื่อสร้างครอบครัวเพื่อมา อยู่แล้วเราจะมาตั้งหน้าทำมาหากินเก็บหอมรอมริบเพื่อจะสร้างฐานะเพื่อจะทำชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้ ที่สำคัญที่สุดเนาะค่ะอย่าไปมองว่าอู้เขาเจ้าจะแม่นจังสันจังซี่ถ้าเรามองอย่างนั้นปุ๊บคุณจะมีความทุกข์ปั๊บเนาะค่ะเนาะทุกข์ใจเลยล่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะเพราะว่า22 ปีกว่าๆของนิกนี่นิกก็ผ่านมาเมื่อก่อนโอ้ยกูก็ลำบากแท้กูก็ได้มาเศร้าดินเศร้าหญ้านำลูกนำผัวกูจังซี่เขาเจ้ามาสำบายแท้เบิ่งแหน่เขาเจ้า ผัวเจ้าซื้อนั่นซื้อนี่ให้อันนู่นอันนี้ถ้าเราตัดตรงนี้ออกไปได้เราจะไม่มีคำว่าทุกข์นะคะทุกข์กับจนมันคนละอย่างเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะก็จังใดก็ฝากกด เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิกเด้อค่ะแล้วสิ่งไหนที่พูดออกไปถ้ามันผิดพลาดหรือว่าเป็นคำพูดที่ไม่ดี เฮ็ดให้ผู้ใดบ่สำบายใจนิกก็กราบขอโทษขออภัยไว้นะคะก็ไม่ได้ ตั้งใจที่จะมาก้าวร่วมหรือว่า พูดพาดพิงถึงใครเนาะคะไลฟ์สไตล์ของใครของมันเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ